นี่แหละคือร้านขนมจีนที่ถูกต้องที่สุด รู้ยังว่าหนองจอกมีร้านขนมจีนฮาลาลเปิดใหม่ด้วยนะครับ ครั้งนี้เรามาฝากท้องกันที่ร้านมารียาขนมจีน อยู่ราชอุทิศ 44/2 คูขวาหนองจอกนี่เอง ขอแนะนำด้วยชุดเซ็ตขนมจีนน้ำยาก่อน จานที่ไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยคือขนมจีนน้ำยาปู ตัวปูเนี่ยเขาให้มาแบบเป็นตัวเลยนะครับ และรสชาติเขาเนี่ยจะมีความหอมสมุนไพรไทย เครื่องแกงข้นๆ ส่วนใครที่ชื่นชอบการทานน้ำยาขนมจีนอยู่แล้วก็ไม่ควรพลาดขนมจีนเขียวหวานไก่ ขนมจีนน้ำพริก ตามด้วยแกงไตปลา น้ำยาป่า แกงใต้ น้ำยาก้ามปู น้ำยาปูบวกไข่ปลาริวกิว หรือน้ำยากะทิขาว พร้อมชุดผักและไข่ต้ม ไข่เค็ม ไข่เยี่ยวม้า ไข่ยางมะตูม แคบวัวนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าเจอแค่เซ็ตขนมจีนเนี่ยก็อึ้งตาค้างไปแล้วนะ ส่วนถ้าใครอยากฟินกับเมนูอาหารจานเดียวทางเราก็ list มาให้แล้วจ้า มีทั้งข้าวผัดปู ข้าวคลุกน้ำพริกกะปิ ข้าวปลากระพงทอดน้ำปลา ต้มซุปเปอร์ตีนไก่ ยำแซ่บกุ้งสด ยำแซ่บไก่ยอ หอยนางรมทรงเครื่อง และนี่เลยฮะ เนื้อทอดฉ่ำๆ ส่วนของทานเล่นเนี่ยก็ห้ามพลาดเลยกับขนมจีบกุ้ง ขนมจีบปู เกี๊ยวทอดไก่ หนังไก่กรอบๆปีกกลางไก่ และตามด้วยทอดมันกุ้ง กินข้าวเสร็จก็ต้องมีหวานนะครับ เป็นธรรมดา ที่สำคัญคือวัตถุดิบที่ทางร้านเลือกใช้เนี่ยสดใหม่สะอาดปรุงรสชาติจัดจ้านถึงใจทุกจานนะครับ รับรองว่าอร่อยจนต้องบอกต่อจริงๆอ่ะ ตัวบรรยากาศร้านเนี่ยก็เป็นกันเองสบายๆ เหมือนมานั่งกินข้าวบ้านเพื่อน ร้านมารียาขนมจีนเปิดทุกวันตั้งแต่เวลาเที่ยงวัน ยัน4 ทุ่ม หยุดทุกวันพุธนะครับ ส่วนใครที่ยังคิดถึงหรืออยากฟินกับเมนูของรายาซีฟู้ดก็ยังจัดเต็มทั้งเมนูอาหารทะเล จานเดี่ยวอีสานยำแซ่บๆแบบนี้ครับ ต้องลองแวะมาร้านนี้สักครั้งถูกใจทุกคนอย่างแน่นอน